สวัสดีค่ะ รหัสกไก่70 รุ่นนี้เป็นผ้าฝ้ายฉลุเกรดพรีเมียมนะคะ จะมีทั้งหมด 2 สีค่ะ จะมีสีฟ้าและสีดำค่ะ ตัวแรกจะเป็นสีฟ้าค่ะ เนื้อผ้าเขาจะมีความนุ่มความนิ่มใส่สบาย รุ่นนี้มีไซส์เดียวนะคะ จะเป็น free size 42 ความยาว 25 นิ้วค่ะ ตัวต่อไปจะเป็นสีดำ รูปแบบเสื้อเขาจะเป็นคอจีนเจาะวีนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แขนเสื้อเขาจะเป็นแขนกระบอก ตรงปลายแขนเขาจะใส่เป็นยางยืดมาให้ค่ะ ไม่รัดข้อมือใส่สบายมากค่ะ และลวดลายเขานะคะ เขาจะเป็นปักดอกไม้และฉลุลายดอกไม้มาให้ทั่วตัวเลยค่ะ และยังมีปักลายสีสันทางด้านหน้า และแขนเสื้อทั้งสองข้างทำให้ดูโดดเด่น และเพิ่มสีสันให้กับตัวเสื้อมากๆเลยค่ะ ครบแล้วนะคะทั้งสองสีกับรหัสกไก่70 สามารถโทรมาสั่งซื้อได้ตามช่องทางการติดต่อที่ขึ้นไว้ให้ทางด้านหน้านี้เลยค่ะ จะมีสีฟ้าและสีดำค่ะ ราคา 690 บาท ถ้าโอนชำระจัดส่งฟรีนะคะ เก็บปลายทางบวก 50 บาท ตัวต่อไปบวก 10 บาท ตลอดการจัดส่งในรอบบิลเดียวกันค่ะ ก่อนจะไปอย่าลืมกดติดตามช่องร้านทิราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ